เปลี่ยนเป็นรัก ตอนจบคนดีของชีวิต ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้องรมิตาก็ต้องหยุดงานทุกอย่างที่ทำเพราะสามีขอร้องแกมบังคับเพราะแบบนั้นในหนึ่งวันของเธอจึงเต็มไปด้วยเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆจนทำให้รู้สึกเบื่อกระทั่งถึงวันที่หมอนัดเวียนมาถึงเธอจึงขอเขาขับรถมาที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองซึ่งคราแรกศิวะสามีของเธอตั้งใจจะมาด้วยแต่เพราะเขาติดประชุมด่วนที่เลื่อนไม่ได้เธอจึงต้องมาคนเดียวซึ่งก็นับว่าลูกโตขึ้นกว่าครั้งแรกที่ได้เห็นค่อนข้างมากเรื่องนี้คงต้องยกความดีความชอบให้กับแม่สามีที่มักจะแวะเวียนไปเยี่ยมเธอที่บ้านพร้อมกับของบำรุงมากมายอยู่เสมอๆท้องแรกเหรอคะคุณ คำถามที่ดังขึ้นจากคนแปลกหน้าที่ตอนนี้กำลังรอข้ามถนนด้วยกันทำให้เธอหันไปส่งยิ้มให้อีกฝ่ายอย่างเป็นกันเอง ค่ะ คุณล่ะคะ ท้องที่สองแล้วค่ะแต่พ่อของเขาก็ยังเห่อเหมือนท้องแรกไม่มีผิด คำตอบที่ได้รับทำให้เธอได้แต่ยิ้มก่อนที่จะพากันเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งเมื่อได้รับสัญญาณทว่าแรงผลักที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นจากด้านหลังทำให้เธอเซจนเกือบๆจะล้มโชคดีเหลือเกินที่ได้คนข้างกายคว้าตัวเอาไว้แต่ถึงอย่างนั้นความตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เป็นลมหมดสติไปอยู่ดี ศิวะประกาศยกเลิกประชุมทันทีที่ทราบข่าวของภรรยาจากผู้เป็นแม่ที่สายตรงเข้าไปหาเขาถึงในห้องประชุมด้วยตัวเองเมื่อได้ทราบเรื่องเขาก็รีบขับรถมาที่โรงพยาบาลทันที
สาเป็นอะไรมากหรือเปล่า ลูกล่ะ ลูกเป็นยังไงบ้าง
ใจเย็นๆก่อนได้ไหมตาสิลูกกับเมียแกปลอดภัยดี เสียงโวยวายของลูกชายทำให้คนเป็นแม่อดไม่ได้ต้องเอ่ยขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
สาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะจำได้ลางๆแค่ว่าตอนสาจะข้ามถนนไปลานจอดรถเผลอสะดุดล้มโชคดีที่ได้ผู้หญิงข้างๆพยุงไว้ไม่งั้นสากับลูกคงแย่ เธอไม่ได้เล่าว่าช่วงจังหวะนั้นเหมือนรู้สึกว่าตัวเองถูกผลักจากด้านหลังเพราะไม่มั่นใจว่ารู้สึกไปเองฝ่ายเดียวหรือเปล่าซึ่งหลังจากตั้งสติได้แล้วเธอถึงได้หันกลับไปมองแต่ก็ไม่พบว่ามีใครที่ไหนอีกนอกจากเธอกับพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยเหลือเธอกับลูกไว้ไม่ให้เกิดอันตราย
คราวหลังพี่ไม่ให้สาไปไหนมาไหนคนเดียวอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ห้ามอย่างเด็ดขาด
เพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยศิวะถึงได้สั่งห้ามอย่างเด็ดขาดและไม่ลืมเอ่ยถึงเรื่องคนที่เขาอยากจ้างให้ไปอยู่เป็นเพื่อนเธอที่บ้านตอนที่เขาต้องไปทำงาน สาขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วง เธอก็แค่อยากมีเวลาส่วนตัวเหมือนที่ผ่านมาไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้น ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วลูกแกเองก็ด้วยตาสิจากนี้ก็ดูแลเมียให้ดี เป็นอีกครั้งแล้วที่แม่ย้ำให้เขาดูแลลูกเมียให้ดีและมันก็เป็นอีกครั้งเช่นกันที่เขาตอบรับแบบไม่ต้องคิด ศิวะมีโอกาสได้พบคนที่ช่วยภรรยาของเขาเอาไว้ในช่วงค่ำเมื่ออีกฝ่ายและสามีเดินทางมาเยี่ยมรมิตาถึงโรงพยาบาล
ผมต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยภรรยากับลูกผมเอาไว้ ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้บอกมาได้เลยนะครับ
เรื่องแค่นี้เล็กน้อยมากค่ะภรรยาคุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วโล่งออกไปทีนะคะที่เจ้าตัวเล็กปลอดภัย สองสามีภรรยาสบตากันเพียงครู่ก่อนที่เนตรดาวจะเป็นฝ่ายเอ่ยตอบกลับไปโดยมีสามียืนส่งยิ้มให้อยู่ข้างๆกระทั่งเมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับทั้งสองก็ไม่คิดที่จะปริปากร้องขอสินน้ำใจจากสองสามีภรรยา
เรื่องงานเน่นไม่ต้องเครียดนะพี่จะพยายามไปสมัครงานดูอีกทีคงมีสักที่ที่ตอบรับ
ต่อให้เขากับเมียจะจนตรอกแต่ก็ไม่เคยคิดจะเอาเรื่องที่ช่วยเหลือคนอื่นมาเป็นข้อต่อรองให้ชีวิตตัวเองสุขสบายซึ่งภรรยาของเขาเองก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันเธอถึงได้เอ่ยสวนกลับไปแบบนั้นว่าไม่ต้องการอะไร สู้ๆนะปอง เนตรกับลูกเอาใจช่วย รอยยิ้มของเมียคือแรงใจไหนจะลูกคนที่สองที่กำลังลืมตาดูโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วโชคร้ายที่บริษัทที่เคยทำงานอยู่ล้มละลายเขาจึงเป็นหนึ่งในพนักงานนับร้อยที่ต้องตกงานในชั่วข้ามคืน
ถ้าคุณก้องไม่รังเกียจไปทำงานที่บริษัทผมไหมครับ
ทว่าไม่ทันที่เขากับภรรยาจะได้เดินไปไหนเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น คุณ เมื่อหันไปดูก็พบว่าไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนแต่เป็นสามีของคนที่เพิ่งมาเยี่ยม
นี่นามบัตรเลขาของผมติดต่อไปได้เลยนะครับและอย่าถือสาที่ผมพูดแบบนั้นตอนที่อยู่ในห้องผมไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกพวกคุณจริงๆ ผมแค่เป็นห่วงภรรยาของผมมากไปหน่อยก็เลยอยากตอบแทนน้ำใจคนที่ช่วยเหลือเธอกับลูกเอาไว้มันก็เท่านั้นเอง
หากไม่เพราะเมียขอร้องให้ตามออกมาขอโทษคนทั้งคู่ด้วยตัวเองถึงสิ่งที่พลั้งปากพูดออกมาโดยไม่ทันคิดให้ดีก่อนนั้นเขาคงไม่มีโอกาสมาได้ยินความเดือดร้อนที่ผู้มีพระคุณกำลังเผชิญกันอยู่แบบนี้
นะครับคุณปองให้ผมช่วยพวกคุณนะครับ ส่วนเรื่องงานคุณยื่นเอกสารตามจริงได้เลยผมจะไม่เข้าไปก้าวก่ายแน่นอน
อย่างมากสุดเขาก็อาจให้เลขายื่นข้อเสนอเงินเดือนที่สูงมากกว่าปกติไปให้คนตรงหน้านิดหน่อยมันก็เท่านั้นเอง
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณคุณมากนะครับสำหรับโอกาสที่มอบให้ ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีจะไม่ทำให้ผิดหวัง ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกคุณ ขอบคุณจริงๆครับ
สองสามีภรรยาไม่ได้ตอบอะไรนอกจากส่งยิ้มกลับมาให้ก่อนที่จะขอตัวกลับและไม่ลืมรับปากว่าจะรับความช่วยเหลือซึ่งเพียงเท่านั้นมันก็ทำให้วริศรู้สึกพอใจมากแล้วจริงๆหลายเดือนต่อมา เขมนิจไม่ได้คิดไปเองว่าตั้งแต่มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งนั้นอดีตคนรักดูเหมือนจะทำตัวห่างเหินกับเธอมากขึ้นไปทุกทีเพราะอย่างนั้นเธอจึงพยายามใช้ทุกข้ออ้างเพื่อให้เขามาหาแต่ถึงอย่างนั้นท่าทีที่เขาแสดงออกต่อกันนั้นมันกลับไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างที่ใจของเธอต้องการเลยแม้แต่นิดเดียว
ผมอยู่ได้ไม่นานนะครับเข็ม พอดีช่วงนี้สาเขาแพ้ท้องผมต้องรีบกลับไปอยู่เป็นเพื่อนเขา
เป็นศิวะที่เอ่ยขึ้นทันทีที่พบหน้าซึ่งหากไม่เพราะคนตรงหน้าโทรไปบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับลูกอยากปรึกษาเขาคงไม่มาที่นี่ด้วยตัวเองแบบนี้แน่ แค่สิแวะมาเยี่ยมเข็มก็ดีใจมากแล้วค่ะ แม้ปากจะพูดออกมาแบบนั้นแต่ใจเจ้ากรรมกลับร้อนรุ่มไปด้วยความริษยาเธอชิงชังสองแม่ลูกนั่นไม่ชอบที่พวกมันกำลังจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการเกลียดจนบางครั้งก็อยากทำให้พวกมันสองคนหายไปจากโลกนี้ลองไม่มีพวกมันแล้วเชื่อเธอว่าศิวะจะต้องกลับมาหาเธออย่างแน่นอนเพราะว่าเขารักเธอมากในส่วนลูกของเธอนั้นเขาก็น่าจะรักแกได้ไม่ยากเลย ความหลงผิดหรืออะไรก็ตามแต่ที่นับวันเหมือนจะยิ่งรุนแรงหนักมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เธอตัดสินใจมาหาศัตรูหัวใจที่เรือนหอของอีกฝ่ายในช่วงที่ฝ่ายนั้นท้องแก่ใกล้คลอดในส่วนลูกสาวที่เพิ่งคลอดไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนของเธอนั้นตอนนี้อยู่กับพี่เลี้ยงและคงต้องอยู่กับอีเด็กนั่นไปอีกนานทีเดียวสำหรับเธอแล้วเด็กนั่นไม่สำคัญเลยสักนิดหากไม่เพราะมันเป็นบ่อเงินบ่อทองของเธอแล้วล่ะก็เธอคงไม่เก็บเอาไว้ คุณเข็มมาหาสาถึงที่บ้านไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ เป็นรมิตาที่เอ่ยขึ้นทำลายความเงียบหลังจากเดินนำอีกฝ่ายเข้ามาในบ้านของตัวเองและสามีที่ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านที่รู้ก็เพราะเขาเพิ่งจะส่งข้อความมาบอกกันส่วนคนตรงหน้านอกจากวันที่อีกฝ่ายคลอดลูกแล้วเธอแวะไปเยี่ยมนั้นเธอกับผู้หญิงคนนี้ก็แทบไม่ได้เจอกันอีกเลยจนกระทั่งวันนี้วันที่อีกฝ่ายลงทุนมาหากันถึงบ้านด้วยตนเอง ในเมื่อคุณสาเลือกที่จะถามกันตรงๆเข็มเองก็จะไม่อ้อมค้อมเลยก็แล้วกันนะคะ เข็มต้องการคนรักของเข็มคืนคุณสาเองก็ออกจะเพียบพร้อมขนาดนี้น่าจะหาผู้ชายดีๆสักคนให้ตัวเองได้ไม่ยากแต่สำหรับเข็มแล้วคงไม่มีวาสนาแบบนั้นมีแค่สิทธิ์เท่านั้นที่เข็มต้องการคุณสาคืนเขาให้เข็มกับลูกเถอะนะคะ ผู้หญิงบ้านี่มาเพ้ออะไรในบ้านของเธอกัน สาว่าคุณเข็มน่าจะกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่นะคะ อีกอย่างเรื่องพวกนี้คนที่ตัดสินใจได้ไม่ใช่สาแต่เป็นพี่สิ ก็ลองถ้าสามีเธออยากกลับไปคืนดีกับคนตรงหน้าเขาก็แค่ต้องมาบอกเธอดีๆซึ่งเธอเองก็พร้อมที่จะหลีกทางให้เสมอแต่จนถึงวันนี้ก็ไม่ยักจะเห็นว่าเขาจะกลับไปคืนดีกับอีกคนเลยว่ากันตามจริงเรื่องแบบนี้จะมาพูดเอาเองฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกนะในเมื่ออดีตคนรักที่อีกฝ่ายอยากได้คืนไปนั้นตอนนี้ยังคงสถานะเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของเธออยู่เพราะอย่างนั้นเธอก็ย่อมมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองกับลูกเช่นกัน เพราะเธอดันท้องไงเขาก็เลยไม่กลับมาหาฉันกับลูก ท่าทีคุกคามที่อีกคนแสดงออกทำให้เธอจำต้องก้าวถอยหนี สาว่าเราน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว คุณเข็มกลับไปก่อนเถอะนะคะไว้พี่สิกลับมาสาจะบอกให้เขาไปคุยกับคุณที่บ้านไม่ฉันจะไม่ยอมกลับไปมือเปล่าแน่ ยังไงซะวันนี้ก็ต้องมีคนชดใช้ ชดใช้ที่ทำลายความหวังอันน้อยนิดของเธอจนไม่เหลือชิ้นดีและทางเดียวที่มันจะทำให้เธอสาแก่ใจได้ก็เห็นจะมีแต่มันกับลูกต้องลาโลกนี้ไปเท่านั้นเป็นหนทางเดียวจริงๆที่มันจะทำให้เธอได้ศิวะกลับคืนมาเพราะอย่างนั้นมันจะต้องหายไปเท่านั้น What? ทำบ้าอะไรของคุณนี่ปล่อยฉันอยู่นี่นะ แรงกระชากที่ไม่เบามือทำให้รามิตาสะบัดตัวหนีแต่เพราะตอนนี้ร่างกายของเธอนั้นไม่เหมือนเมื่อก่อนมันเลยทำให้ความเคลื่อนไหวในแต่ละครั้งนั้นค่อนข้างเป็นไปอย่างลำบากรู้ตัวอีกทีเธอก็ถูกอีกคนผลักจนล้มก่อนที่อีกฝ่ายจะปรี่เข้ามาขึ้นคร่อมกันเอาไว้ ปล่อยคนอย่างแกมันไม่สมควรมีลมหายใจอยู่หรอกถ้าไม่มีแกกับลูกยังไงสิเขาก็ต้องกลับมาหาฉัน เพียงได้เห็นถึงความตั้งใจของอีกฝ่ายเธอก็ยิ่งรู้สึกกลัวจับหัวใจไม่เคยคิดเลยว่าคนตรงหน้าจะมีความคิดอันตรายได้ถึงเพียงนี้ พี่สิช่วยสากับลูกด้วย แล้วก็เหมือนว่านี่จะเป็นประโยคสุดท้ายที่ดังขึ้นภายในใจก่อนที่สติที่เคยมีจะค่อยๆดับหายไปพร้อมกับลมหายใจที่แผ่วปลายของเธอ
ทำบ้าอะไรของคุณปล่อยเมียผมเดี๋ยวนี้
รมิตาหมดสติไปก่อนจะทันได้ยินเสียงตวาดของใครอีกคนที่ดังขึ้นพร้อมกับเขมนิจที่ถูกเหวี่ยงออกไปจากร่างของภรรยาเขาอย่างแรง สิไม่ต้องมาห้ามเข็มจะจัดการมันเพราะมันสิถึงได้ไม่ยอมกลับมาหาเข็มทั้งหมดเพราะมันคนเดียว
คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไงเข็มผมไม่ได้รักคุณแล้วจะให้ผมกลับไปหาคุณได้ยังไง
ความโกรธหรือจะสู้ความเกลียดชังภาพเมื่อครู่ที่ได้เห็นทำให้เขารู้สึกเกลียดคนตรงหน้าจับใจ แล้วที่คุณทำดีกับเข็มล่ะไม่ใช่เพราะคุณเองก็ยังรักเข็มอยู่เหรอคะ ที่ผ่านมาเธอเชื่อแบบนั้นเสมอไม่เคยมีเลยสักวันที่ความเชื่อที่ว่ามันจะลดน้อยหรือหายไปจากความรู้สึก
ไม่ใช่เต็มที่ผมก็แค่สงสารที่คุณต้องมาเจอกับเรื่องราวร้ายๆแบบนั้นมันก็เท่านั้น เรื่องระหว่างเรามันจบไปนานแล้วครับเข็มและตอนนี้ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ผมรักมีแค่สาเท่านั้น
ไม่มีเลยสักครั้งที่เขาจะนึกอยากกลับไปหวนคืนกับคนตรงหน้าที่มีอยู่ตอนนี้มีแค่ความสงสารเท่านั้น ไม่จริง สิโกหกเข็มไม่เชื่อหรอกว่าคุณลืมเข็มไปจริงๆ มองเข็มสิคะสิผู้หญิงที่คุณเคยบอกรักยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง แล้วเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีแค่นั้นเธอไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะไปรักคนอื่นได้อย่างที่ปากว่ายังไงก็ไม่เชื่อ
นั่นมันเรื่องของคุณผมมีหน้าที่แค่มาบอกให้คุณรู้ไว้ถ้าหากลูกเมียผมเป็นอะไรขึ้นมาผมกับครอบครัวไม่เอาคุณไว้แน่
จบประโยคศิวะก็ช้อนอุ้มภรรยาขึ้นแนบอกก่อนจะพาเธอเดินไปขึ้นรถมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในทันที รมิตาได้สติในสองชั่วโมงหลังจากนั้นพร้อมๆกับอาการปวดท้องที่เกิดขึ้นนั่นเลยทำให้เธอต้องผ่าคลอดก่อนกำหนดตามคำแนะนำของหมอที่ต้องการให้แม่และเด็กปลอดภัยที่สุด ลูกล่ะคะ และคนแรกที่เธอเรียกหาก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนแต่เป็นลูกที่ได้เห็นหน้าแกแค่ไม่กี่เสี้ยววินาทีเท่านั้น
ลูกของเราปลอดภัยดีครับตอนนี้อยู่ในห้องอบสาไม่ต้องห่วงนะพี่ให้คนเฝ้าไว้แล้ว ลูกไม่เป็นไร
แต่ถึงอย่างนั้นก็อดที่จะรู้สึกหวาดกลัวต่อทุกสิ่งอยู่ดีภาพการกระทำของอีกคนยังคงติดตาถึงตอนนี้มันทำให้เธออดไม่ได้จริงๆว่าหากเขากลับไปช่วยเธอกับลูกเอาไว้ไม่ทันจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรขึ้นกับเธอสองคนบ้าง คือ คุณสาล่ะคะ แม้ไม่อยากจะพูดถึงแต่ก็กลัวเหลือเกินว่าฝ่ายนั้นจะกลับมาปิดฉากชีวิตเธอกับลูกอีกรอบผู้หญิงคนนั้นจิตป่วยแล้วก็ไม่ใช่การป่วยธรรมดาด้วย
อยู่ที่สถานีตำรวจครับพี่ให้แม่เป็นธุระจัดการให้เขาจะต้องได้รับโทษในสิ่งที่คิดจะทำกับสาและลูก
ซึ่งครั้งนี้เขาจะไม่มีวันใจอ่อนเขมนิจจะต้องได้รับการรักษาโรคที่เธอกำลังเผชิญอยู่ส่วนเรื่องคดีความนั้นเขาตั้งใจจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่สนด้วยว่าอีกฝ่ายจะป่วยหรือน่าเห็นใจมากแค่ไหนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องไปให้ความสนใจ หลายวันต่อมา ศิระไม่ได้รู้สึกไปเองว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลท่าทีของภรรยาที่มีต่อกันนั้นเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยที่เธอจะโกรธเพราะเป็นเขาเองที่ชักจูงผู้หญิงคนนั้นให้เข้ามาพัวพันกับชีวิตคู่จนทำให้เธอกับลูกตกอยู่ในอันตรายถ้าเพียงแต่เขาใจแข็งปฏิเสธคำขอของอีกฝ่ายไปตั้งแต่ต้นเรื่องร้ายๆก็คงไม่เกิดขึ้นและความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยานั้นก็อาจจะยังดีอยู่ซึ่งเขาไม่โทษใครจริงๆในเรื่องนี้
ส่งลูกมาให้พี่เถอะ สาจะได้พักผ่อนบ้าง
เป็นเสียงเข้มที่ดังขึ้นเมื่อหันมาเห็นท่าทีเหนื่อยล้าของคนที่นั่งอยู่อีกฝั่งเข้า ค่ะ รมิตารับคำเพียงสั้นๆก่อนจะเดินออกมานั่งเล่นที่ห้องรับแขกของบ้านซึ่งไม่นานสามีที่เพิ่งจะกล่อมลูกเข้านอนเสร็จก็เดินมาทิ้งตัวลงนั่งข้างๆก่อนที่เขาจะคว้าเธอเข้าไปกอดซึ่งหากจะให้พูดตามที่ใจรู้สึกกอดเขาในวันนี้ไม่อุ่นเลยหรืออาจเป็นเพราะใจเธอที่มันด้านชาไปแล้วก็ไม่รู้ถึงได้ไม่รู้สึกว่าอ้อมกอดของเขามันพิเศษกว่าใครอย่างที่เคยเป็น
พี่ขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าพี่รู้สักนิดว่าเข็มเขาจะทำแบบนั้นพี่สาบานได้ว่าพี่จะไม่มีวันพาเขาเข้ามาวุ่นวายกับครอบครัวของเราอย่างเด็ดขาด
เพราะความสงสารแท้ๆมันเลยทำให้เขาชักศึกเข้าบ้านทำให้ภรรยาและลูกต้องเสี่ยงอันตรายซึ่งหากทั้งสองเป็นอะไรไปเขาคงมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้และคงไม่มีวันคิดให้อภัยตัวเองไปจนวันตายแน่ๆโชคดีแค่ไหนแล้วที่เขายังมีโอกาสได้แก้ตัว มันไม่ใช่ความผิดของพี่สิไม่ต้องมาขอโทษสาหรอกนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่คิดที่จะกล่าวโทษเขาเพราะเข้าใจดีว่าเขาเองก็รู้สึกผิดกับเธอและลูกไม่น้อยสำหรับสิ่งที่อดีตคนรักของเขาคิดจะทำกับเธอและลูกในวันนั้นการกระทำของเขมนิจไม่ได้จบลงแค่อีกฝ่ายถูกจับเท่านั้นแต่มันยังทำให้เธอต้องเข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์ด้วยอาการวิตกกังวลอย่างหนักซึ่งนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดว่าจะเจอกับตัวเองเลยสักนิดแต่ครั้นจะให้โทษสามีของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องเพราะเขาเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่าอดีตคนรักของตัวเองป่วยซึ่งมันเป็นการป่วยที่เกี่ยวกับอาการทางจิตเรื่องนี้ถูกเปิดเผยจากอดีตสามีของอีกฝ่ายที่เล่าความจริงทุกอย่างให้เธอกับเขาได้รับรู้ในวันที่เดินทางมารับลูกสาวตัวน้อยไปเลี้ยงดูขณะที่แม่ของลูกนั้นต้องอยู่ที่โรงพยาบาลต่อไปจนกว่าจะหายดีหรือไม่ก็จนกว่าอีกฝ่ายจะสำนึกว่าสิ่งที่ทำกับคนอื่นนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่คนดีๆควรกระทำต่อกัน
ต้องขอโทษสิครับ พี่ทำให้สาเสียใจตั้งกี่ครั้งยังไม่พอยังทำให้ครอบครัวของเรามีปัญหาอีก ทั้งหมดเป็นความผิดของพี่
แล้วเขาจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองในเรื่องนี้ไม่มีวัน
เรื่องที่เขาทำกับสาพี่ให้ทนายเป็นคนจัดการแทนแล้วจากนี้เขาจะไม่มีวันเข้ามาวุ่นวายกับพวกเราได้อีก ส่วนเรื่องของคดีความก็สุดแล้วแต่เจ้าตัวว่าจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้สักแค่ไหน
และครั้งนี้เขาจะไม่ช่วยต่อให้อีกฝ่ายจะอ้อนวอนขอร้องให้ตายสักแค่ไหนเธอก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำไว้ ค่ะ สาเองก็ทำใจให้อภัยเขาไม่ได้เหมือนกัน หากเธอต้องมาเสียลูกไปเพราะผู้หญิงคนนั้นเธอคงไม่ต่างอะไรกับดอกไม้ที่รอวันร่วงโรยโชคดีแค่ไหนแล้วที่ลูกของเธอปลอดภัย เป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วที่ศิวะพยายามทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ของเขากับภรรยาดีขึ้นแม้จะแค่น้อยนิดแต่ก็ยังดีที่เธอยอมให้เขากอดหอมบ้างในบางครั้งในส่วนของลูกเขาก็ช่วยเลี้ยงอย่างเต็มที่ด้วยกลัวว่าเมียรักจะเหนื่อยเกินไปโชคดีที่เขามีแม่คอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆทุกๆอย่างในชีวิตมันถึงได้ง่ายขึ้นกว่าที่คิด
คืนนี้คุณแม่จะมารับน้องปรางไปนอนค้างที่บ้านด้วย เราออกไปดินเนอร์กันไหมครับ
เพราะอยากมีเวลากับภรรยาตามลำพังเขาจึงเอ่ยปากชวนเธอออกไปดินเนอร์เมื่อมีโอกาส ก็ได้ค่ะ ซึ่งอีกฝ่ายก็ตอบรับกลับมาเพียงสั้นๆเหมือนอย่างที่ทำมาตลอดหลายเดือนซึ่งแน่นอนว่าศิวะรู้ดีถึงการเปลี่ยนแปลงนี้เพราะอย่างนั้นเขาถึงได้อยากทำให้ดินเนอร์ระหว่างตัวเองกับภรรยาในคืนนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆสองทุ่มเศษสองสามีภรรยาก็เดินทางมาถึงที่หมายหลังจากส่งตัวลูกให้กับคนเป็นย่าที่เดินทางมารับด้วยตัวเอง
พี่ให้
เกิดกลายเป็นรอยยิ้มขึ้นเมื่อได้เห็นว่าช่อดอกไม้ที่สามีเพิ่งจะยื่นมาให้กันนั้นเป็นดอกทานตะวันดอกไม้โปรดของเธอ ขอบคุณค่ะ
ไม่ถามหรอกครับว่าพี่รู้ได้ยังไงว่าสาชอบดอกทานตะวัน
ปกติแล้วเขามักจะให้ดอกกุหลาบกับภรรยาเท่านั้นไม่นึกเลยว่านั่นจะเป็นความผิดพลาดอีกอย่างในชีวิตหากลองมองย้อนกลับไปเขาไม่เคยสนใจเลยว่าเธอชอบหรือไม่ชอบอะไรซึ่งมีแต่เธอเท่านั้นที่รู้ใจเขาดีกว่าใครๆคงไม่พ้นยายดาวละมั้งคะ เพราะนอกจากพ่อกับแม่ที่เสียชีวิตไปได้หลายปีแล้วก็มีแค่เพื่อนรักเท่านั้นที่รู้รายละเอียดยิบย่อยในชีวิตของเธอมากมายขนาดนี้เพราะแบบนั้นเธอจึงไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นักที่เขาจะรู้เรื่องนี้แต่ที่แปลกใจกว่าคือเขาพยายามที่จะทำความรู้จักเธอนั่นต่างหากที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง
ที่ผ่านมาพี่คงเป็นสามีที่ไม่ได้เรื่องเอามากๆขนาดเมียตัวเองชอบดอกทานตะวันแท้ๆแต่ก็ยังเอาแต่ซื้อดอกกุหลาบให้อยู่เรื่อย พี่ขอโทษนะครับ
ยิ่งได้พูดคุยกับปานดาวมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองช่างเป็นสามีที่ไม่ได้เรื่องมากเท่านั้นมีหลายสิ่งทีเดียวที่เขาไม่เคยรู้ว่ามันเป็นความชอบของภรรยาต่างจากเธอที่มักจะรู้ใจเขาเสมอไม่ว่าเมื่อไหร่หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตเธอก็จำมันได้ไม่ลืม ความจริงแล้วดอกกุหลาบสาก็ชอบค่ะแต่ชอบทานตะวันมากกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง รามิตาก็ยังเป็นรามิตาคนเดิมที่ไม่ชอบเห็นใครทรมานใจเพราะเธอเป็นต้นเหตุและเพราะแบบนี้ศิวะถึงได้ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจากนี้เขาจะไม่มีวันทำให้เธอต้องเสียใจอีกในทุกๆวันของภรรยาเขาหลังจากนี้จะต้องเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขความสุขที่เขาจะเป็นคนมอบมันให้กับเธอเองต่อให้มันจะยากแต่เขาจะพยายาม
มีอะไรอีกบ้างที่สาอยากให้พี่รู้สาบอกมาได้เลยนะครับครั้งนี้พี่จะตั้งใจจำให้ดีรับรองว่าไม่ลืมแน่นอน
เกิดกลายเป็นรอยยิ้มเล็กๆขึ้นหลังจากที่เธอได้ยินคำถามของเขาเข้าไป ทุกเรื่องเลยเหรอคะ ซึ่งหากเป็นอย่างที่เขาว่ามาจริงๆเธอก็พร้อมที่จะบอกให้เขาได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่เธอชื่นชอบ
ครับ
สารักพี่สิคะ นี่คงเป็นเรื่องเดียวจริงๆที่เธออยากให้เขาจดจำเอาไว้เพราะไม่ว่ายังไงเธอก็จะยังรักเขาไปแบบนี้
พี่ก็รักสาครับ รักมากด้วย
อดีตคือสิ่งที่เขาจะเก็บไว้สอนใจตัวเองว่าอย่าได้คิดเห็นใจใครเท่ากับภรรยาของตัวเองอีกเพราะครั้งหน้าเขาอาจไม่ได้โชคดีได้รับการให้อภัยเหมือนอย่างวันนี้ไม่ทำพลาดอีกเห็นจะดีต่อชีวิตคู่ของเรา พี่สิ รักสาจริงๆเหรอคะ เพราะไม่เชื่อว่าเขาจะรักเธอถึงได้เอ่ยถามขึ้นเบาๆ
พี่รักสาจริงๆครับสายังไม่ต้องเชื่อพี่ตอนนี้ก็ได้เพราะพี่มีเวลาทั้งชีวิตที่จะใช้เพื่อพิสูจน์ทุกคำพูดของพี่ให้สาเชื่อ
ดีค่ะ ไว้สาจะรอดู ก็ถ้าเขาว่ามาแบบนั้นจะให้เธอใจร้ายทำเมินเฉยต่อก็ไม่ใช่เรื่องไหมสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอได้เรียนรู้ความจริงบางอย่างว่าชีวิตของคนเรานั้นมันแสนสั้นนะและเธอไม่อยากเสียดายเวลาที่จะใช้ทุกวินาทีไปพร้อมกับเขาอย่างมีความสุขอีกแล้วที่ผ่านมาเธอก็ถือเสียว่ามันคือบททดสอบซึ่งทุกคนย่อมมีสิทธิ์ที่จะทำเรื่องผิดพลาดกันได้ ตัวเธอเองก็เคยทำผิดพลาดไม่ต่างอะไรกับเขาเลยเพราะแบบนั้นเธอถึงได้ไม่โกรธมากสุดก็คงจะเป็นความน้อยใจเท่านั้นและหากวันนี้สามีของเธอรู้ซึ้งแล้วว่าความสงสารของเขาทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างเธอก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาสักครั้งแต่นั่นมันก็ต้องแลกมาด้วยความรักที่เขาจะให้เธอกลับคืนเช่นกันส่วนเธอก็ไม่มีสิ่งใดจะมอบให้เพราะทั้งใจก็ยกให้เขาไปหมดแล้วที่เหลืออยู่ตอนนี้น่าจะเป็นเพียงลมหายใจเท่านั้นลมหายใจที่เธอจะใช้ร่วมกันกับเขาไปอีกนานเท่านาน หลายปีก่อนหน้านี้ นี่สิวะลูกชายของป้าเองจะหนูสา สิ้นเสียงของคุณป้าที่เธอให้การนับถือรมิตาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นสบตาคนที่เพิ่งจะเดินเข้ามาสมทบเธอกับท่านที่โต๊ะซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สายตาคมคู่นั้นลอบมองเธออย่างสำรวจอยู่เช่นกัน สวัสดีค่ะคุณสิ หญิงสาวเอ่ยทักทายขึ้นเบาๆก่อนจะก้มหน้านิ่งไม่อาจหาญที่จะสบสายตาคมนานไปมากกว่านี้
สวัสดีครับ
สองคนทักทายกันเพียงสั้นๆก่อนที่คนกลางจะขอตัวกลับโดยอ้างว่ามีธุระด่วนต้องรีบไปจัดการทว่าศิวะกลับรู้ดีกว่าใครว่ามารดาของเขาไม่ได้มีธุระด่วนที่ไหนหรอกท่านก็แค่ต้องการเปิดโอกาสให้เขาได้ทำความรู้จักกับว่าที่ภรรยาของตัวเองมันก็เท่านั้นซึ่งเขาก็ไม่คิดขัดใจท่าน
แม่บอกว่าคุณตกลงที่จะแต่งงานกับผมใช่ไหมครับ
ชายหนุ่มเป็นคนแรกที่เอ่ยขึ้นอย่างตรงไปตรงมาตามนิสัยที่ไม่ชอบอ้อมค้อมเพราะนั่นมันอาจทำให้เขาเสียเวลาไปมากกว่านี้ซึ่งมันคงไม่ใช่ผลดีต่อตัวเขาและอีกคนสักเท่าไหร่ ค่ะ คนถูกถามตอบรับกลับมาเพียงสั้นๆครั้งนี้เธอตอบพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองท่าทีของเขาไปพร้อมกัน
ผมขอถามได้ไหมครับว่าทำไมคุณถึงได้ตกลง
เพราะดูจากเสื้อผ้าที่อีกฝ่ายสวมใส่แล้วเธอคงไม่ใช่คนธรรมดาแน่เธออาจเป็นลูกคุณหนูที่ไหนสักที่ที่แม่ของเขาเกิดต้องตาเข้าเลยพยายามยัดเยียดมาให้เขาแต่งงานด้วยเรื่องนี้เขาพอเข้าใจได้แต่ที่ไม่เข้าใจเลยก็คือทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ตอบรับ สาอยากมีครอบครัวค่ะแต่ไม่ไว้ใจการเลือกของตัวเองเท่าไหร่พอดีได้รู้จักกับคุณป้าที่ทริปทำบุญเมื่อสองปีก่อนซึ่งที่ผ่านมาท่านเองก็เล่าเรื่องของคุณให้สาฟังบ่อยๆ จนเมื่อสองเดือนก่อนท่านถามว่าสาอยากแต่งงานกับคุณไหม สาก็เลยตกลงค่ะ เธอไม่บอกเขาหรอกว่าเธอตกหลุมรักเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่แม่ของเขาเปิดรูปถ่ายเขาให้เธอดูจากนั้นพอได้แอบติดตามชีวิตของเขาอย่างลับๆเธอก็ยิ่งรู้สึกว่าเขานี่แหละคือคนที่เธอตามหามานานแสนนานแต่ครั้นจะให้พูดออกไปตรงๆก็เห็นว่ามันน่าจะไม่งามเท่าไหร่ถึงทำได้เพียงพยายามสนิทสนมกับแม่ของเขาเรื่อยมาซึ่งอาจเพราะเธอกับท่านชอบอะไรเหมือนๆกันทุกๆอย่างมันก็เลยง่ายไปหมดรู้ตัวอีกทีเธอก็ตอบตกลงไปแล้วตอนที่ท่านเดินดุ่มๆเข้ามาถามว่าเธออยากแต่งงานกับลูกชายท่านไหม
เหตุผลของคุณมีเท่านี้เองครับ
แน่นอนว่าเขาไม่เชื่อเพราะดูจากท่าทีของเธอแล้วน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น ค่ะ ทว่าคำตอบที่อีกฝ่ายมอบให้นั้นกลับมั่นคงเสียจนเขาต้องยอมเชื่อแปลกจริงๆที่จะมีคนแปลกอยู่บนโลกนี้ด้วยแต่พอคิดไปถึงแม่ของตัวเองเขาก็พอจะเข้าใจได้ว่าอีกฝ่ายอาจจะถูกแม่ของเขาครอบงำเธอถึงได้ตอบตกลงง่ายๆแบบนี้
คนสองคนไม่ได้รักชอบกันมาก่อน คุณคิดบ้างไหมครับ ว่าไม่แน่บางทีชีวิตคู่ของเราสองคนมันอาจไม่ได้ยืนยาวเหมือนกับคู่อื่น
ที่ต้องถามออกไปตรงๆเพราะตอนนี้เขาไม่คิดที่จะรักใครคนไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่าเธออาจเสียเวลาในชีวิตไปเปล่าๆหากยังยืนยันคำเดิมว่าต้องการแต่งงานเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา เรื่องนั้นสาทราบดีค่ะและถ้าวันหนึ่งคุณสีต้องการหย่าสาก็ยินดีจะหย่าให้ตามที่คุณต้องการ หากไม่ลองก็ไม่รู้หรอกซึ่งไม่แน่หรอกนะบางทีชีวิตคู่ของเรามันอาจจะดีมากๆก็ได้
มันจะง่ายดายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แล้วเราจะไปทำให้มันยุ่งยากไปทำไมล่ะคะ หรือถ้าคุณสิไม่ชอบไม่อยากแต่งกับสาคุณปฏิเสธก็ได้นะคะแต่ไม่ช้าก็เร็วคุณป้าก็ต้องหาผู้หญิงคนใหม่มาให้คุณเลือกอยู่ดี คนพูดพูดราวกับว่ามองเห็นอนาคตก็ไม่ผิดซึ่งแน่นอนว่าแม่ต้องทำแบบนั้นแน่ๆคืนเขาปฏิเสธการแต่งงานในครั้งนี้กลับไปศิวะไม่ต้องการให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะรู้แบบนั้นเขาถึงได้หันกลับมาจ้องมองคนตรงหน้าใหม่อีกครั้งผู้หญิงคนนี้ไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่ตรงกับความชอบของเขาไม่แน่ว่าหากลองเปิดใจทุกอย่างมันอาจจะดีมากๆก็ได้
ผมอาจไม่ใช่สามีที่คุณตามหาด้วยอะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมอาจพาคุณไปเที่ยววันหยุดเหมือนสามีคนอื่นๆไม่ได้หรือแม้แต่เวลาเลิกงานก็ไม่เคยตรงกันเลยสักวัน ไหนจะเรื่องที่หลับนอนที่ผมไม่ชอบนอนร่วมเตียงกับคนอื่นนั่นอีก รู้แบบนี้แล้วคุณสายังอยากจะแต่งงานกับผมอยู่หรือเปล่าครับ
คราวนี้เป็นฝ่ายของรมิตาบ้างที่ได้แต่นั่งนิ่งอยู่นานเพราะกำลังจินตนาการภาพชีวิตคู่ระหว่างเธอกับคนตรงหน้าซึ่งภาพเหล่านั้นเห็นได้ชัดว่าเธอไม่น่าจะมีความสุขเท่าไหร่นักกับชีวิตคู่ที่แสนเจือจางแต่ก็ไม่รู้ทำไมพอนึกภาพเขาอยู่กับเธออยู่ด้วยกันในบ้านหลังเล็กๆสักหลังใจมันก็อบอุ่นแบบแปลกๆราวกับว่านั่นต่างหากคือสิ่งที่เธอเฝ้าตามหามานานแสนนานใครสักคนที่จะได้อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าคนที่ไม่ต้องดีอะไรมากมายขอแค่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว สาเองก็ไม่ชอบไปเที่ยวค่ะเบื่อคนเยอะส่วนเรื่องเลิกงานไม่ตรงกันสักวันสาเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ยิ่งเรื่องนอนร่วมเตียงกับใครสักคนยิ่งแล้วใหญ่ อันที่จริงถ้าเราตอบตกลงแต่งงานกันสาเองก็ว่าจะขอคุณแยกห้องนอนอยู่พอดี
นี่คุณ
ในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะแต่งงานกันวันที่เท่าไหร่ดีคะ ศิวะเคยเจอคนแปลกๆมาก็มากแต่ก็ไม่เคยเลยสักครั้งที่เขาจะมีโอกาสได้เจอคนที่แปลกได้ถึงขนาดนี้แต่เอาก็เอาในเมื่อเธอรับทุกอย่างที่เขาพูดได้แบบนั้นก็ถือว่าทุกอย่างลงตัวแม่จะได้เลิกหาผู้หญิงมาให้เขาสักที
วันที่สามเดือนหน้าดีไหมครับผมว่างวันนั้นอยู่พอดี
ตกลงค่ะ เขาจำต้องเอื้อมมือไปจับมือน้อยๆที่ยื่นส่งมาให้ปิดดีลการเจรจาแสนสั้นเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานของเราซึ่งใครเลยจะไปคิดว่าหลังจากแต่งงานผ่านคืนเข้าหอร่วมกันไปแล้วนั้นทั้งเขาและเธอจะไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องแยกห้องนอนกันอีกเลยหรือแม้แต่เวลากลับบ้านก็มักจะเป็นเวลาเดิมซ้ำๆเสมอๆเพราะมีอีกคนรอทานข้าวเย็นอยู่ทุกวันส่วนเรื่องไปเที่ยวแม้จะไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันเท่าไหร่แต่เธอกับเขากลับมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันในบ้านที่เรียกว่าเรือนหอของเราสองคนมากๆและนั่นต่างหากคือความสุขที่หาได้ง่ายๆจากชีวิตคู่ของเธอกับเขาก่อนที่มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นรักได้ในที่สุด จบบริบูรณ์